สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของคนจนนะครับ เขาเรียกว่าจนจนต้องหันไปพึ่งพลังงานทดแทนเลยแหละนะครับ ก็เพราะว่ายุคสมัยนะ มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ผมก็เลยไม่สามารถตามทันครับ เลยเรียกว่าจนไว้ก่อน เพราะว่าโดยปกติแล้วผมควรจะ มีอยู่มีกินที่ดีกว่านี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมาพึ่งเทคโนโลยีของ 24 โวลต์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องพึ่งอยู่ดี ใช่ไหมวันนี้ก็เลยทำการ รีวิวหม้อหุงข้าวที่เป็น 100 วัตต์ 1 ลิตรนะครับ 12 โวลต์ ก็คือวันนี้ ผมจะมาบอกว่าโซล่าเซลล์ที่ใช้เนี่ยนะครับ มันอยู่บนหัวผมเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ แผงทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหมเห็นรอยบักไหมนั่น อันนี้อาจจะมีแสงแบบฟุ้งๆเข้ามาหน่อยนะครับ แต่ว่า นี่แหละนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบตที่เอาไว้ควบคุมนะครับ คือใครที่คิดจะซื้อหม้อหุงข้าว ผมแนะนำให้ซื้อตัว 600 เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นอย่างนี้เว้ย เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ หุงข้าวด้วยโซล่าเซลล์นะครับ แต่ว่า มันจำเป็นต้องควบคุมโวลต์นะครับ มันมีหม้อหุงข้าวทั้งระบบ 12 โวลต์และ 24 แต่ว่าณที่นี้ผมแนะนำให้ซื้อเป็นตัว 12 โวลต์มา อาจจะดีกว่า เพราะว่าเป็นระบบเริ่มต้นที่ทุกคนสามารถทำได้ แต่ใครที่รวยแล้ว มี BMS 24 เอ้ย 24 โวลต์ ไอ้ 7S เนี่ย ผมใช้โวลต์หลอก อันนี้วิธีหลอก BMS นะครับ ก็คือ ผมได้ทำการเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ นี่ 7S 24 โวลต์ แต่ว่ามีแบตแค่ 3 ก้อน ไอ้ก้อนพวกนี้ไม่เกี่ยวกันนะ เพราะว่านี่ผมต่อให้เป็น 24 โวลต์ อันนี้แปลกไหมคือแบบไม่ได้ต่อกับตัวนี้นะ ตัวนี้แยกกันนะครับ ผมใช้ต้องเป็นแบต 18650 ครับ เพราะว่ามัน 3.7 โวลต์เหมือนกัน ผมก็เลยเอามาพ่วงกันไว้ตรงนี้เยอะแยะ อันนี้ก็คือวิธีของผมนะ วิธีของคุณอาจจะแค่อยากรู้ว่าหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่ใช้ DC เนี่ยมันหุงง่ายและหุงยากมากแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาหุงอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมงจริงๆ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้า 12 โวลต์ 13 โวลต์ แต่ถ้าหากว่าจะให้นานกว่านั้นนะครับ ก็คือประมาณ เกือบ 1 ชั่วโมง เพราะว่าถ้าโวลต์มันลดต่ำลงมากกว่า 10 โวลต์ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าถ้าหากไฟมันส่งไกลนะครับ ในโวลต์ที่ต่ำเนี่ย มันก็จะส่งมาแล้วโวลต์มันจะตกเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโวลต์มันสูง พอเวลาส่งออกมาเนี่ย อย่างเช่นผมส่งมา 24 โวลต์เนาะ มันก็จะสามารถส่งมาได้ไกลขึ้นนะครับ ดังนั้นข้อดีของ 24 โวลต์ก็มีเยอะแยะ 48 โวลต์ก็มีอีกนะครับ เยอะแยะขึ้นไปอีก อะไรเนี่ย ดังนั้นอ่ะ ผมก็เลย จะบอกว่าการหุงข้าวโดยการใช้ เนี่ยเจ้าเนี่ยคุ้มไหมแล้วเป็นไฟฟรีหรือเปล่านะครับ ผมจะบอกว่ามันเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ผม ว่าจะหุงข้าวไว้ให้หมาน้อยนะครับ ที่มันอยู่กับผม เพราะว่าวันนี้ผมปั่นจักรยานนะครับ ผมทำการปั่นจักรยานออกไปซื้อกับข้าวข้างนอกแล้ว ก็เลยโอเค ไม่ใช่ซื้อกับข้าวดิซื้อข้าวกินเรียบร้อยแล้ว ก็เลยทำการ หุงให้หมาน้อยเฉยๆนะครับ อันนี้เอามาหุงข้าวกินก็ได้นะครับ กินได้หนึ่งคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ที่ดีกว่านี้ก็มีให้นะครับ ก็คือตัว 600 บาทหม้อหุงข้าว 600 มาตรฐาน คืนนี้ผมใช้มา 2 เดือนแล้วนะครับ 2 เดือนแล้ว 2 เดือนกว่าๆแล้วแหละ แล้วระบบนี้มันดีไหม คือดูรวนนะ แต่ว่าผมต่อย้ำนะครับ ดูมันแบบเอ้ยเฮียสายมันเยอะเกินไปอะพี่ต่อมั่วเปล่า ผมต่อย้ำเพราะว่าแอมมันสูง ผมแอมที่วิ่งอยู่เนี่ย40-50 แอมนะครับ แอมที่วิ่งอยู่ตรงนี้คือ40-50 แอมคิดว่าสายเล็กๆแค่นี้จะเอาอยู่ ต้องต่อย้ำนะครับ ต่อย้ำนะนี่อันนี้ต่อย้ำไว้ ก็เลยทำให้สายมันดูเยอะ ดูรุงรังก็ขออภัยสำหรับสายตาคุณผู้ชมที่อาจจะไม่เข้าใจ เพราะว่า โซล่าเซลล์เนี่ย เอามาใส่กับหม้อหุงข้าวได้เลยไหมเอามาเสียบโป๊กเป๊กได้เลยหรือเปล่านะครับ ไม่ได้มันต้องมีแบตเตอรี่ตะกั่วกรดก็ได้นะครับ MPPT ที่ผมซื้อมาเนี่ยผมใช้จนคุ้มอ่ะ ผมรู้ว่ามันดีนะครับ เพราะว่ามันแพงมันแพงแล้วก็มีจุดด้อยก็ตรงที่ จิ้งจกเข้าไปไขข้างใน อันนี้ผมยังไม่หาตะแกรงมาใส่เพราะว่า พอเวลาที่หาตะแกรงมาใส่แล้วเนี่ยมันต้องเป็นตะแกรงไม้ตียุงนะมันถึงจะอยู่นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวรออีกสักหน่อย รอมีกลิ่น <laughs> รอได้กลิ่นไอตัวเหี้ยตายอยู่ในนั้นก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยจัดการอีกรอบหนึ่ง ส่วน แบตเตอรี่เซตพวกนี้นะครับเซตพวกนี้เป็นลิเธียมที่ผมลิเธียมฟอสเฟตที่ผมศึกษามาแล้วทีนี้ผมก็เอามาใช้เป็นชุดแรกๆนะครับ อันนี้เป็นชุดต่อไปเป็นชุดที่2ต่อมาผมซื้อแบตเตอรี่ตอนนี้ตัวนี้มาแล้วก็เลยแบบซื้อมาเพิ่มอีก2ก้อน ก็ไม่ได้ซื้อง่ายนะ เพราะว่าซื้อห่างกันเนี่ย 4-5 เดือนอยู่นะครับ ถือว่านานอยู่กว่าจะได้มาครบ S ของมันนะครับ กว่าจะเก็บเงินได้ครบเนาะ ก็ตามวิถีคนจน ที่ลองเทคโนโลยี แต่ว่าลองเทคโนโลยีใหม่ แต่ว่างบไม่เยอะนะครับ ก็เลยเล่นแค่นี้นะ ส่วนเรื่องของโซล่าเซลล์เนาะ ส่วนเรื่องของโซล่าเซลล์ ที่ผมจะกล่าวคือโซล่าเซลล์ที่ผมใช้จะมีอยู่2แบบนะครับ แบบแรกจะเป็น amorphous เนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นแผงที่คุ้มค่าที่สุดเนาะ จริง <laughs> จริง อันนี้ดีสุด แต่ถ้าหากว่าเอามาชาร์จตรงเนี่ย เอามาชาร์จตรง 12 โวลต์เนี่ย ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ตัวแปลงให้เหลือ 19 โวลต์ แล้วใช้ 19 โวลต์นั่นแหละ ชาร์จ 12 โวลต์อีกที ส่วนตัวนี้ เป็นแผง mono นะครับ ซื้อมาดีไหม เอางี้มันมีอย่างนี้นะ ก็คือถ้าซื้อมาปุ๊บเราสามารถชาร์จ 12 โวลต์ได้ แต่จะเอาไปชาร์จ 24 โวลต์ไม่ได้ ก็เคยบอกกันไว้ว่าตัวนี้ชาร์จตรง 12 โวลต์ไม่ได้ใช้ MPPT แล้ว MPPT มันชาร์จได้ตั้งแต่ 12 ยัน 24 แล้วก็ 48 เลย แต่ตัวนี้ข้อเสียมันมีตัวก็คือเราจะชาร์จได้แค่ 12 โวลต์เท่านั้น คือแค่ระบบ 12 โวลต์เท่านั้นคืออยู่ได้แค่นั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปต่อ อนุกรมเพิ่มอะไรเข้าไปอย่างเงี้ย มันไม่ได้แล้ว ขออภัยที่ว่า เอ้ย มันทำไม่ได้ เพราะว่า แอมมันหายนะครับ ถ้าไม่ต่อแบบ ถ้าไม่ต่อกราวกันอะให้มันตรงกันให้มันสายมันเป็นแบบบวกลบชนกันอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ไม่ต่อกาวแบบนั้นอะมันแอมมันหายนะครับ มันไม่เต็มประสิทธิภาพนะแอมมันหายจริง ๆ แต่ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราต่อกาวกันหรือทำอะไรกันเนี่ย ไม่มีปัญหาครับ เพราะมันแผงเดียวกันอยู่แล้ว ผมก็เลยอ่ะอันนี้ต่อเข้า MPPT ส่วนตัวนี้ก็ต่อตรงชาร์จเลยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องผ่านแบตอีกทีนึง ถ้าคุณอยากหุงข้าวแบบที่ยังมีโซล่าเซลล์อยู่หม้อหุงข้าวนี้ผมจะขอบอกว่ามันกิน100วัตต์ก็จริง แต่ว่าจริงๆ กินอยู่ที่ประมาณ 70 วัตต์ แล้วก็ 12 โวลต์เนาะกิน 70 วัตต์กระแสแอมป์อยู่ที่ 7 แอมป์ครับ อันนี้ได้หุงข้าวมานะ ก็คือกระแสแอมป์อยู่ที่ 7 แอมป์7นิดๆ นะครับผม ก็ประมาณนี้ใครที่คิดจะหุงข้าวผ่าน โซล่าเซลล์นะครับ